แล้วก็ อืม ครูบาอาจารย์ครูเนาะเพิ่นก็สิได้เอาสายสิญจน์พัน หอบ เฮือนเจ้าน่ะบ่จักบ่ <laughs> สวัสดีครับ เอ่อเจ้าชื่อหยังเจ้าน่ะ
สุเล
ฮะ
สุเล
ซูเล อ๋อเมื่อวานเป็นนิดน้อยวานนี่เนาะ อ่านิดน้อยรักกินข้าวแลงมาจักนี่ <laughs> อ่าอันนี้ผู้ที่ผู้ที่เท่าไรเอ่ยนี่นะ ผู้ที่สองผู้ที่สามเนาะ อ่าทางอ้ายบุญมีเป็นคนแรกเนาะ
ข้อยสิบ่ได้แบบมาอยู่นี่ข้อยย้านข้อยสิตายเพิ่นว่า
เพิ่นว่านะ
โดย
อืม
แม่แม่พาข้อยกลับเมือบ้านเก่าซะ แล้วเพิ่นเว้าตลอด ว่าสิกลับแนวใดเพิ่นว่าพ่อบ่กลับพ่อบ่กลับก็ปะเพิ่นสั่งให้แม่ปะ
เพิ่นว่านะ
เพิ่นเว้า
ว่าในความฝันนะ
บ่แม่นตอนเพิ่นเป็นนั่นแหละ
ตอนเป็นนะ
อืม
เอออยากให้พากลับบ้านเจ้าหุ่นบ่
เพิ่นก็ว่าอยู่บ้านนี่มัน เพิ่นว่าผีปอบสิกิน
อืม เพิ่นว่านะ
บัดเพิ่นสิไปแท้เพิ่นก็ยังเว้า
อืม
เพิ่นว่าผีปอบ ผีปอบบังคับ
อืม
บังคับให้ไป
เงียบเหงา สงบเสงี่ยม ได้ยินแต่เสียงนกเสียงกาพี่น้องเอ้ย เอา เปิดคลิปเปิดภาพมามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่าวบุญ มาเยี่ยมมายาม ทางพ่อและแม่ หรือว่าครอบครัวของน้อง เวียงคำเนาะหลังจากเมื่อวานนี้ ได้ ส่งสการน้องเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เนาะ ท้องฟ้าท้องฝนกระหน่ำหวั่นไหวมาโอ้ยพี่น้องเอ้ย เป็นได้แน่เนาะสิมาถามถามเบิ่งทางครอบครัว ทั้งพ่อทั้งแม่ของน้องเวียงคำเพิ่นเนาะ แล้วก็ทั้งน้องทั้งอ้ายเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเป็นได้แน่เนาะ อ่าเมื่อวานนี้ ผ่านพ้นไปโดยดีหรือบ่ในการ อ่าเผาศพน้องเพิ่นเนาะ บ่มีการ เป็นแบบนู้นแบบนี้บ่เนาะใหม่เบิดทุกสิ่งทุกอย่างบ่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้ทางบ่าวบุญสาละวันและทีมงานก็บ่ได้อยู่จนฮอดพุ่นเนาะสิมาถามแล้วก็เยี่ยมยาม ทางครอบครัว น้องเพิ่นอีกครั้งหนึ่งพี่น้องเอ้ยเอาก่อนอื่นเด้อพี่น้องเด้อ กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีหมู่เพิ่นกันเบิดสุขูสู่คนเด้อพี่น้องเด้อพอพอพบเจอกับช่อง YouTube บ่าวบุญสาละวันมื้อนี้พี่น้องเอ้ยพาพี่พาน้องพาลุงเอาอามาเยี่ยมยามทางครอบครัวน้องเวียงคำเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เนาะไปซะพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งนำกันเนาะ ว่าเพิ่นอยู่เฮือนอยู่ซานครบเบิดอยู่บ่ คือสมอยสิมีอยู่ซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ไป นี่ก็เป็นสถานที่เนาะ หลัง บ้านหรือว่าเดินของน้อง เฮือนซานของน้องเวียงคำบ่พี่น้องเอ้ยหรือว่าของทั้งป้าเพิ่นนี่แหละเนาะ ทางวุ้นก็บ่ได้ฮู้แน่ใจแน่ชัดเจนปานใดเนาะเรื่องราว อ่าทางอ้ายเพิ่นมาอยู่นี่ อ่าอยู่นำป้าบ่พี่น้องเอ้ยประมาณนี้แหละเนาะเป็นดินของป้า บ่หรือว่าแนวใด พี่น้องเอ้ย อ่าเป็นดินของเอื้อยของอ้ายหมู่เนาะ เพิ่นก็เลยมาอยู่อาศัย นำ หรือว่าใดพี่น้องเอ้ย นี่ก็คือ บรรยากาศเนาะ หลังจาก ทางน้องเพิ่นได้จากไปเป็นมื้อที่สามเนาะ เพิ่นเสียชีวิตเป็นเป็นมื้อวันจันทร์ วันที่หนึ่งกรกฎาคม นี่ก็มาวันที่สามกรกฎาคมเมื่อวานนี้ได้ส่งน้องเพิ่นขึ้นสวรรค์แล้วเนาะ ก็เป็นมื้อที่สาม อ้าวพี่น้องเอ้ยมาบุญกับสิพาพี่พาน้องมา รับชมบรรยากาศเยี่ยมยาม ทั้งพ่อทั้งแม่และว่าครอบครัวน้องเพิ่นอีกครั้งหนึ่งให้พี่น้องนะครับได้ชมนำกันเนาะ โดยทั้งเต็นท์ทั้งหยังเพิ่นก็ยังบ่ได้ เก็บอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า บรรยากาศก็สมอยสิมีอยู่พี่น้องเอ้ย เนาะ เฮือนซานลานแป้นก็ เชียวพี่น้องเอ้ยเนาะว่านี่ก็มื้องานศพน้องเพิ่นก็ อ่าฝนก็นำหวั่นไหวเมื่อเราเสียชีวิตกับพี่น้องเอ้ย นี่คือสภาพเฮือนซาน จนผุพังเป็นดอกปวกกินหมดแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ หลายผ่านหาปีทั้งไอ้หมู่ว่าเฮือนหลังนี้พี่น้องเอ้ย อ่าเกิดมาเนาะก็เห็นรถว่าซั่นแต่น้อยๆอยู่พี่น้องเอ้ย เนาะนี่ อืมสภาพก็จากเซพี่น้องเอ้ยเซมาทางนี้เบิด นี่จนลงได้เอาไม้ค้ำไว้อยู่ เนาะ อืม โดยตอนนี้ทางลุงจันทร์ก็ไปเยี่ยมไปยามอยู่พี่น้องเอ้ย อ่ะพอดี อ่าทางลุงก็ผ่านมาทางนี้พอดีพี่น้องเอ้ย เนาะ อันนี้ก็เป็นสายสิญจน์เนาะ อ่าอยู่ทางฝั่งลาวเฮาพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามี งาน เฮือนดีเนาะหรือว่าลมหายตายจากหลังจากเสร็จสิ้นเอา ส่งลง ป่าแล้วก็ ลง ครูบาอาจารย์ครูเนาะเพิ่นก็สิได้เอาสายสิญจน์พัน หอบ เฮือนเนาะ ออกมาเฮือนซานพี่น้องเอ้ย เพื่อกัน ผีกันสางเนาะก็ว่าได้พี่น้องเอ้ย หมอยมาอยู่ในเฮือนในชาติเนาะไปส่งแล้วก็บ่ได้มา บุญมาไหว้พี่น้องเอ้ยเนาะก็ไป ดีทั้งสุขใน อ่า ไปภาคหน้าก็ว่าได้พี่น้องเอ้ย <laughs> เอาสาพี่น้องเดี๋ยวบุญสิขึ้นไปเยี่ยมพยายามไปหาไปชม เนาะ ทำน้องเพิ่น น้องของน้องโมขอโทษขอไปน้องของน้องเวียง เพิ่นก็เฮ็ดหยังอยู่เด้ล้างถ้วยล้างบ่วงอยู่บ่พี่น้องเอ้ย เนาะ อ่า ไปซะพี่น้องเอ้ยรอท่าจักหน่อยเนาะ อ่าทางลุงจันทร์เพิ่นก็ไปเยี่ยมไปยามก่อนเดี๋ยวเพิ่นสิพาพี่พาน้องขึ้นไปรับไปชมนำกัน เนาะ โต๊ะเต็นท์เพิ่นก็ยังบ่ได้มา เก็บอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นท่าฮอดมื้อ เฮ็ดบุญมื้อแจกเลยว่าจักพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า อันนี้ก็เป็นเฮือนเนาะ เป็นเฮือนผู้ทางเป็นป้าพี่น้องเอ้ย อ่าก็สิเงียบเหงาเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ย บ่คือเมื่อวานนี่เนาะคนก็คึกคืนเนาะนี่ทางเบาลีเฮาก็ มาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
เจ้าสบายดี
สบายดีเบาลี อ่า
มาแต่ดนแล้วบ่
เฮาก็ฮอดเนาะ
อืม
ก็ อ่ามาเยี่ยมยามทางครอบครัวเพิ่นเพิ่นก่อนเนาะหลังจากเมื่อวานนี้ได้ส่ง
เพิ่น
เพิ่นไปขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าแล้ว
เราแจ้งแล้วบ่ว่าให้มื้อเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน
ยังอยู่
ฮะ
ทางโอนก็ยังบ่ได้ไปถามเพิ่นอยู่
อ๋ออ๋อยังกำลังมาบ่เดี๋ยวนี้ฮะ
โดยกำลังมา
อื
ยังบ่ขึ้นไปมีแต่ทาง
ม
ลุงแจมเพิ่นก็ไปเยี่ยมอยู่เนาะ
เราแจ้งมาแล้วนะ
บ่
วันวันเสาร์นี่
วันเสาร์นี้
เราโทรมาหาข้อยกินนี่
อ๋อ
ทีมงานว่าสิขึ้นเหนือวันศุกร์
แม่นวันศุกร์ขึ้นเหนือ เฮ็ดได้ซะเนาะ
มันสิปานบ่ว่าบ่ข้อยว่า
เนาะ เออ
มีแต่ เดี๋ยวจั่งปรึกษากันอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
ปรึกษากันเทื่อนึงเนาะ
ถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญหรือว่าพี่น้องผู้นั้นเขาก็มา มอบเงินให้ถ้าว่าบ่ได้อยู่นำเราหั้นนะ
โดย แม่นๆ
ซื้อเครื่องของมาคนคนให้เราแล้วก็
จะขึ้นเนาะ
เฮาเฮาก็ไป
โดย
หั้นนะ เพราะว่างานเฮาก็
ประมาณ
ปล่อยเป็นหน้าที่ของญาติพี่น้องเพิ่น
ของญาติพี่น้องเพิ่นเนาะเฮาก็มีแต่ว่า อ่าคือเบาลี่เว้าแหละเนาะถ้าว่าทางผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นอยากร่วมทำบุญนำครอบครัวเพิ่นก็เฮาก็มาเป็นสะพานบุญให้ก่อน
แม่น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  เพราะว่ามื้อนี่พฤหัส
โดย
มื้อฮื้อวันศุกร์
แม่น
วันเสาร์ นั่นเพิ่นเพิ่นสิเริ่มชุลมุนแต่วันศุกร์นี่
โดย แม่น
เนาะไอ้บุญนี่
ทุกตอนแลงเฮาก็ขึ้นตอนบ่ายเนาะ
เอาสิขึ้น
โดย
มือมือแท้เลยบ่ป้า อ๋อแต่ว่า มือมือมือวันเสาร์แล้วแม่นมือแท้เลยมืออันนั้นเลยเนาะ
อ
มือตั้งเลืย
ม คือว่ามื้อวันศุกร์นี่กะเกียมเครื่องของเนาะ
แม่นน่ะ ห่อข้าวต้ม มันก็ มันก็ชุลมุนตั้งแต่วันศุกร์พี่แหละ
แม่น วันเสาร์คือมื้อมื้องานเนาะมื้อ
มันก็คือบ้านครบงานบ้านเรากันเนาะ
แม่น
ครบงานมื้อวันศุกร์ แล้ววันเสาร์ก็เป็นมื้อ
อืม
มื้อเทะ
แม่นก็คือทางเบาลี่เว้าอะไรพี่น้องถ้าว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นเนาะอยาก ร่วมทำบุญเนาะ
อยากอยากอยากทำบุญกับน้องเพิ่นน่ะนะ
โดยแล้วก็เราก็สิได้มาเป็นสะพานบุญให้ช่วงเช้าเนาะ
จังว่าจังว่ากันอืมหรือว่าปรึกษากันหรือว่า
โอเค โดย
สิอยู่นำเลยบ่ก็จั่งไปปรึกษา
ปรึกษาทีมงานอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
ทีมงานอีกเทื่อหนึ่ง
โอ้ได้อบรมกันว่าสิขึ้นเหนือพี่น้องสิขึ้นเซโปนในวันที่ห้านี่แหละเนาะ
ว่าเพิ่นสิเอาแนวใด โดย วันเสาร์เอ้ยวันศุกร์
วันศุกร์ งานบุญเนาะวันศุกร์เสาร์เนาะ
แม่น
อืม <laughs> ไปถามอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
เออก็ก็บ่ยากดอกเพราะว่ามันก็เป็นหน้าที่ของญาติพี่น้องผู้ใหญ่เพิ่นนั่นแหละเพิ่นก็เฮ็ด
โดย แม่น
กันนะซุมเราก็มา
โดย
ช่วยส่ำที่ช่วยได้หั้นแหละ
โดย
เนาะ
อืมรอติดตามเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ยมื้อวันศุกร์วันเสาร์เนาะสิได้อยู่
เออ มันเป็นแนวนั้นแหละ
หางานบุญน้องเพิ่นบ่หรือว่าสิได้ขึ้นไปทางเซโปนเนาะ ก็ได้ ติดตามกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
โดย
โดยโดย
มันเป็นจั่งใดมันเบิดบ่น่ะ
แบตเบิดเนาะแบตไม้กันสั่นก็เบิด
<laughs>
อ่าใช้งานมาแต่
ไมค์ข้อยกินนี่ก็ค้างยังอยู่ยังบ่ใช้งานเราบ่ได้ซ้ำหั้น
อืม
ดับแต่ตายอยู่
มาแต่บ้านหนองนาครับหาหนองปลาเนาะ
อืม
ก็เลยสิเข้าไปทางวัดอันนั้น วัดป่า
โอ
ก็เล้ยผ่านลงมา
ได้ยินบ่เตียงเว้าอยู่เดะ
แม่น
ตามบ่เตียงเว้านี่ก็ฮ้วยเป็นวัดเพิ่นก็เป็นตาเลื่อมใสอยู่เดะตามที่
เลื่อมใสเด้เนาะพูดไปเห็นเมื่อวานเนี่ยโอ้เนาะ
สงบเสงี่ยมว่าบ่รับ
สงบเสงี่ยมแล้วก็บ่อนเพิ่นปฏิบัติธรรมบัด
บ่มีการบ่มีการร้องขออิหยังใดๆทั้งสิ้นว่าซั่นน่ะ
บ่มีบ่มี
มักอยู่บ่ลีก็มักอยู่คันว่านั่นน่ะ
แม่น แบบว่าเข้าไปเนี่ยโอ้บ่บุญเห็นหม้องเพิ่น อ่า อิหยังก็ไหว้พระเนาะ แบบเป็นผาตั้งหั้นนะบ่ลีผาตั้งหมู่
อื
กับต้นไม้จองกกนั่นจองกกนี่
ม ป้องกันแดดกันฝนซื่อๆแล้วก็นั่ง
แม่น ว่าเพิ่นจำศีลจำหยังนะ
ภาวนาเนาะ
ภาวนานะ
โอ้
เวลาฝนตกมาเนี่ยปะโธ่ ผ้าสบงเปียกเบิดก็
โอ
เปียกเบิดบ่เพิ่นหลับเพิ่นนอนน่ะ อืม
เข้าไปเลยวัดเลยหม้องใดข้อยบ่ได้เคยไปจักเทื่อ
บ้านหนองหมูกกมะกะกกบกน่ะ หม้องกกกใหญ่บ่หน้าเรือนหนองหมูอะ สิมีเข้าไปทางพุทางในพุก็บ่ได้ไกล
บ้านโพนซิมพู้นบ่เดี๋ยวนี้
แม่น เขาเพิ่นซิมเหรอ
เฮือนน้องโมเฮือนใหม่แล้วพุ
แม่น
เข้าไปในพุ่นอีกบ่
แม่น
โอ
แนม้ไปก็ทางเข้าวัดน่ะก็แนมมาเรือนหนองหมูก็เห็น แต่ว่าเข้าวัดไปสิเลิกอยู่
โอ้แต่ว่าผ่านหน้าบ้านน้องโมไปก่อนบ่
แม่น
โอ
เรือนหนองหมูไปทางลัดแต่ว่าทางเข้าแท้ๆเนี่ยคือทางเขาเลยไปทางบ้านโพนสิมพุ
้ อ๋อทางยางพุ้น
แม่น ทางเข้าเรือนหนองหมูน่ะไปทางลัด
อื
เออ
ม
เมื่อวานข้อยก็ไปพุสับไปทางบ้านน้องเต่าบ่แม่นได้นี่เขาบูปลาอื้อไปกลับออกมา อ่าโทรหาทางบ่เสียงเติมหยังโอ้มาทางนี้จังเพาะ
<laughs>
อ่า พอดีทางลุงจันทร์มันก็จะไปมอบปูนมอบหยังนี่แหละเนาะ
อื
มาสมทบปูนเพิ่นว่าสิเฮ็ดมอนนี่หยังก็
ม
อ่าทางญาติโยมเพิ่นสิมา
เอ่อปฏิบัติธรรม
ปฏิบัติธรรมเนาะ
ปฏิบัติธรรม
ก็เลยอยากสร้างหม้องนั้นให้มันแล้วนะ
อื
เพื่อญาติโยมเข้ามาปฏิบัติธรรมมันบ่ได้เปียกบ่ได้หยังอะไรเนาะ
ม เจ้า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 
โดยโดย อ่ะเดี๋ยวจังว่ากันอีกเทื่อนึงพี่น้องกันเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า
เดี๋ยวบุญก็สิเข้าไปเยี่ยมทั้งแม่และน้องเพิ่นเป็นได้แน่เนาะทั้งน้องเพิ่นก็
ไปเบิ่ง
โดยโดยพี่น้องเอ้ย
โดย
ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ ขึ้นไปหาทางเอื้อยเพิ่นก่อนเนาะ ผู้เป็นแม่ของน้องเวียงคำขออนุญาตขึ้นเฮือนนี่เด้อ เอ้ยพี่น้องเอ้ย ปาดโต สบายดี สบายดีหำ ป้าผู้น่ะเฮ็ดหยังน่ะ ล้างถ้วย โอ้ล้างถ้วยแต่ งานวานยังบ่แล้วบ่หำ ฮะ ป้าหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำกับเจ้านี่บ่จักบ่ <laughs> สบายดีหำ เจ้าชื่อหยังเจ้าน่ะ ฮะ ซูเล โอ้วานเป็นนิดน้อยวานนี่เนาะ อ่านิดน้อยเรากินข้าวแรงมาจักนี่ <laughs> อ่าอันนี้ผู้ที่ผู้ที่เท่าไรเอ่ยนี่นะ ผู้ที่สองผู้ที่สามเนาะ อ่าทางอ้ายบุญมีเป็นคนแรกเนาะ ทางเอ่ยเวียงคำเป็นคนที่สอง สุเลบ่เจ้าน่ะ สุเลเนาะ อ่า เลี้ยง อ่าลูกได้ดีเลยพี่น้องเอ้ยเนาะรู้จักความ อ่าเฮ็ดวิวรู้จักเฮ็ดเวียกก็ซ้ำนี่จักปีแล้วล่ะเจ้าน่ะ
แปด
แปดปี โอ้ซ้ำกับน้องนิวอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เด็กน้อยกำลัง เรียนรู้กำลัง หัดเฮ็ดเวียกซ้ำนี่พี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ทางฝั่งลาวเฮาซอยพ่อซอยแม่ได้แล้วซ้ำนี่เนาะ อืมเอาซะเนาะหาทางแม่เพิ่นเจ้าก็ได้เด้อ อืม นี่ทางแม่กะ อ่าเป็นได้ได้แม่ <laughs>
เป็นอะไรขึ้นบ่ได้นอน
อยู่ดีมีแฮงอยู่ป่ะ ฮะ
มันเป็นอะไรขึ้นบ่ได้นอนพอเพิ่นไห้ไห้
อื
ไห้แล้วเพิ่นพอเพิ่นเมื่อยให้นอน
ม บ่ขออนุญาตนิดไมค์เด้อ
นอนประมาณ สองโมง สองโมงแม่ก็ลุก นอนแบบฝัน
ฝัน
ฝันเห็นอัน เวียงคำมันนั่งไห้เลยปากมันยังดำ
อืม
นั่งไห้สิว่าหยังก็บ่เว้าแล้วแม่ก็นอนบ่หลับลุก
ฝันเห็นลูกฝันเห็นน้องเพิ่นบ่
ก็บ่ได้นอน อืม
ว่าน้องเพิ่นนั่งไห้อยู่
อืม
ก็เลย ลุกขึ้นมาบัดนี้เนาะ
บ่ได้นอนสดแจ้งแล้วแม่
บ่นอนเลย อืม
จักเพิ่นไปนั่นใดเพิ่นเครียดนั่นใดก็บ่จักแม่
อืม อืม เอาเฮ็ดจั่งใดซั้นเนาะเราก็อ่าบ่ต้องคิดหลายนะเอื้อยเนาะมีแต่เราภาวนาส่วนทำบุญเนาะ
อืม
ทำบุญอ่าส่วนบุญกุศลให้กับน้องเพิ่นนั่นแหละ
ยังคิดสงสารเพิ่นว่าแม่ข้อยบ่อยากอยู่นี่คันอยู่นี่
อืม
ข้อยสิบ่ได้แบบมาอยู่นี่ข้อยย้านข้อยสิตายเพิ่นว่า
เพิ่นเว้านะ
โดย
อืม
แม่แม่พาข้อยกลับเมือบ้านเก่าซะแล้วเพิ่นเว้าตลอดเพิ่นว่าสิกลับแนวใดเพิ่นว่าพ่อบ่กลับพ่อบ่กลับก็ปะเพิ่นสั่งให้แม่ปะ
เพิ่นเว้านะ
เพิ่นเว้า
เว้าในความฝันนะ
บ่แม่นตอนเพิ่นเป็นนี่แหละ
ตอนเป็นนะ
อืม
เอออยากให้พากลับบ้านเจ้าพู้นบ่
เพิ่นก็ว่าอยู่บ้านนี่มันเพิ่นว่าผีปอบสิกิน
อืมเพิ่นเว้านะ
บัดเพิ่นสิไปแท้เพิ่นก็ยังเว้า
อืม
เพิ่นว่าผีปอบผีปอบบังคับ
อืม
บังคับให้ไป
เพราะเพิ่นอยากเมือบ้านเจ้าพู้นเนาะ
อยากเมือน่ะเพิ่นบ่เคยจังเพิ่นบ่อยากลงมา
บ้านเจ้าอยู่บ้านหยังเกาะ
อยู่บ้านบมโกก
เมืองหยัง
เมืองปากแสง
แขวง
แขวงหลวงพระบาง
แขวงหลวงพระบางเนาะ
อืม
อืม <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยทั้งโต๊ะทั้งเต็นท์เพิ่นยังบ่ได้มาเก็บเนาะ
ยังเพิ่นมาเก็บแต่ค่าศพอันนี้ค่ะ
อืม หรือว่าเพิ่นสิปะไว้ฮอดงานบุญเลยบ่
จัก
งานบุญวันเสาร์นี่ล่ะว่าบ่
โดย
อ๋อวันเสาร์นี่บุญให้น้องเพิ่นเนาะตั้งของบุญเนาะ
อืม โดย
อืม
ว่าสิเฮ็ดวันศุกร์เพิ่นบ่ดีนะเฮ็ดวันเสาร์
มันถือวันศีลดับเนาะ
อืม
อืมเอาซะพี่น้องเอ้ยวันวันศุกร์บัดว่าทีมงานเรากำลังลมกันว่าสิขึ้นไปทางเซโปนว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
ปังโห
อ่าไปถือมือกับงานบุญน้องเพิ่นเลยเนาะ
ยังบ่ลูกไม่นาง
อืม เราก็มีเดี๋ยวจะปรึกษากับทีมงานอีกเทื่อหนึ่งก่อนเนาะ
โดย
ว่าสิได้อยู่ร่วมงานบุญนำบ่พี่น้องเอ้ย
นั่งดีๆนั่งดี
<laughs> นางรีบครับผู้นี้ผู้หล้านะชื่อได้เจ้า
นั่งดี
หลา
น้องหล้าอืมบ่ดื้อลูกเด้อจักปีแล้วผู้นี้
อืมหกปีเจ็ด
หกหกปีเนาะผู้น่ะแปดปี
หกปี แปดอ่าได้แปด
ล้างถ้วยล้างบวงซอยแม่อืมผู้อ้ายใหญ่ได้ซะไปไส
เดี๋ยวออกกินข้าวเรากินเพิ่ม
อ่าอืมพากันนอนนำกันบ่นี่ว่าเมื่อคืนนี้
นอนนี่เพราะว่า <laughs> อยู่บ้านเพิ่นบ่คือบ้านเฮา
โทรศัพท์ผมไม่เอาไป
อ่า
นี่ไม่เอาไป
แบบเป็นแนวนี้แล้วบ่มีไผมานั่งมาเล่น
โทรศัพท์อันนี้แบบเอาไป
อ่า
อันนี้เฮาบ่มีพี่น้องแล้วก็แล้ว
อ่า หรือว่าทางไทบ้านไทเมืองก็บ่ได้มาอุ่นนำบ่
บ่มีแต่ป้ามาเล่นนำม่วน
อืม
คืนเพิ่นก็มานั่งเล่นแบบแปด
อันนี้อันนี้นะโดย
เก้าโมงเพิ่นก็เมื่อนอน
อันนี้เป็นดินของทางป้าแม่นบ่
อืมดินอันนี้ดินป้าเหรอ
ดินหม้องนี้ ดินป้าหม้องนี้ล่ะบ่
อัน ธนาเพราะธนาคารเพิ่นยึด
หึ
ยึดแล้วลูกเพิ่นไถ่คืน
อืม อ๋อแต่ก่อนน่ะธธนาคารเพิ่นยึดเอาเนาะ
โดย
แล้วลูกไถคืนบ่
โดย
อืม อ่าโอเค เออเดี๋ยวว่าแต่รูปเนาะ ไปเบิ่งต่างหน้าพี่น้องน้องเวียงคำเพิ่น อืม ผู้เป็นพ่อเด้ซะ
เนี่ย
พ่อพ่อเราไปไส
ไปไถนา
ไปไถนา
ไปไถบ้านแบบสิหว่านกับอันบ่ทัน หมู่ดำหมดเลย
อืม อืม หมูดำบ่แหละเจ้าเองยังบ่ได้หว่านยังซ้ำ
อืม ไปไถมื้อนี้มื้ออื่นสิหว่าน
อืม
จั่งแล้วยังบ่ได้แล้วไถ
อืม
นั่งดี
<laughs> บ่ดื้อเด้อมาหามเด้อเข้าโรงเรียนเบิดบ่นี่
เข้าหมด
อืมบ่ได้เรียนปหยัง
เข้ามหนึ่งปหนึ่ง
พู้นน่ะเด้
หรือปสอง
พู้นน่ะขาวเนาะพ่อเนาะ ขาวหน้าตาดีหล่อซ้ำพี่น้องเอ้ยทางพู้นน่ะเนาะ ชื่อหยังก็ลืมแหละ
สุเล
หลี
สุเล
ซูเลซูหลีบ่
สุ สุเล
ซูเล น้องซูเล <laughs> หน้าตาคือคนสมชื่ออยู่เนาะ พี่น้องเอ้ย อา อืมๆแต่คืนแรกก็ฝันเห็นแล้วเนาะน้องก็ได้ เป็นนำจิตเราแหละพี่น้องจิตเราคิดฮอดลูกนั่นแหละก็เลยได้ฝันเห็น
ก็บอกว่าเจ้าตายญ้อนหยังมาบอกแม่แหน่ อยากรู้ วันนวลฝันผัด บัดนวลผัดฝันเห็นไห
อืม
ซึบ่ได้บอกหยังว่าหยัง
อืม อืม เออผู้อ้ายก็ยังบ่ไปเฮ็ดเวียกเนาะ
เราสิไปมื้อแลง
ไปมื้อแลงนี่
โดย
เอาแล้วเฮ็ดเวียกกลางคืนใช่บ่ แล้ว
ไปไป มื้อแลงแล้วมื้ออื่นเช้าเพิ่นสิเริ่มต้นเฮ็ดเวียก
แล้วเวลานอนเรานอนเรานอนอยู่ไส ไปเวียกมานอนพี้บ่
โอ้นอนประจำพู้น
ประจำอยู่พุ่นเนาะ
อืม
มีแต่สิมื้อแลงสิมานอนพุ่นเนาะ
นอนอยู่พู้นประจำอยู่พู้น
อืม
แม่บ่อยากให้ไปว่าให้แล้วเวียกน้องค่อยไปอยากไป
อา อืม โอ้พี่น้องเอ้ย ทำความสะอาดพงเพลงพงเพลงอยู่ <laughs>
เดี๋ยวจึงเปิดน้ำใส่อืม
อ่า เพิ่นเฮ็ดเองบ่ล่ะแม่บอก แม่บอก
บอกนะ
บอกแล้วเนาะ
บอกให้ล้างถ้วยล้าง
อืม เก่งได้แหละพี่น้องเอ้ย ช่วยแม่ได้แหละ เบิ่งลูกเจ้าแต่ละคนก็ คืออ้ายใหญ่เพิ่นก็รู้จักความเนาะ
จักความ
หาทำงาน อ่าเงินก็ได้มาก็ให้พ่อให้แม่เบิด
ให้หมดเดี๋ยวเพิ่นเอาห้า
เราบ่ได้มีเก็บเองเลยบ่
บ่เพิ่นเอาห้าแสน เพิ่น
เราบ่ได้เปิดบัญชีส่วนตัวบ่ซั้น
แบบอัน มันเนี่ย
ลูกชายเจ้าน่ะ
อืม
บ่ได้เปิดบัญชีส่วนตัวบ่
อืม
ย้านว่าให้เราไปเปิดบัญชีอยู่ธนาคารน่ะเฮ็ดงานได้เงินได้เงินมาแต่ละเดือนก็ฝากไว้
บ่มีแบบ ผักผักมันขึ้นนี่แหละ
อืม
น้องเจ็บน้องเป็นบ่ได้ บ่ทันนะแบบบ่ทันนะ
อืม
บางบางเทื่อก็ขอเบิกก่อนนะ
อืม เพราะว่าช่วงนี้ก็เราเก็บ
บางเทื่อเพิ่นก็บ่ได้มีเงินซื้อกินว่า หัวหน้าเพิ่นก็ แบบเพิ่นเลี้ยงเงินมื้อละหกสิบพัน
อืม
เพิ่นเราเฮ็ดเวียก
โดย
มันบ่พอกิน
อืม อืม
บางเทื่อเพิ่นก็ต้มมีเพิ่นว่าแม่ก็เฮ็ดเวียก ค่ำมาบ่ เพิ่นบ่มีไผครัวหนูกินเพิ่นก็บางเทื่อก็นอนอดเพิ่นว่า
อืม อาอืม
เทื่อฝากมาเพิ่นบัดโทรว่าบ่มีเงินซื้อกินก็ได้ ฝากให้เพิ่นสองแสนสามแสน
อืม
บัดให้แม่สองล้านสองล้านเพิ่นเพิ่นหมด หาเพิ่นเอาห้าแสน
อืม โดยๆๆ อืม เอามีแต่ตามนั้นนะแม่เด้อ อ่าฟังเบิ่งเนาะวันศุกร์ถ้าว่าทีมงานเราบ่ได้ขึ้นเหนือก็สิเข้ามา
โดย
อ่าช่วยเวียกช่วยงานเนาะ
อืม
ถ้าว่าทาง เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยากชดช่วยอยากทำบุญนำน้องเพิ่นก็ เดี๋ยวบุญก็สิ อ่ามาเป็นสะพานบุญให้เนาะ
อืม
อ่า ตามนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเอาไปแต่เราสิไปเวียกทางอื่นก่อนเด้อเด้อ
โดย
อยู่ดีมีแรงสู้ๆเด้อเจ้าก็เด้อตั้งใจ
โดย
<laughs> บ่ต้องคิดหยังหลายเนาะ มีแต่เราคอยภาวนาสวดมนต์เนาะ
อืม อืม
อ่าทำบุญ อุทิศส่วนบุญกุศลให้แหละไปให้กับน้องเพิ่นเด้อ
อืม
สิได้สบายใจ ตอนเช้ามีบิณฑบาตอยู่บ่แถวนี้ เพิ่นแบบ
มี
ใส่บาตรยามมื้อเช้ามีบ่
มี
เออไปใส่บาตรให้เพิ่นยามมื้อเช้าเอาเด้อ เนาะ
ไปมื้อเช้านี่ไป
อืม
สามมื้อไป
โดย
อือฮึ
ใส่บาตรให้เพิ่นตลอดอยู่เนาะ
อือ
อืม
ฮะ
<laughs>
เออจับจับสายให้อายเลยจับสายโทรนานไป
โดยโดย <laughs> ไป <laughs> โอเคเด้อแม่เด้อสบายดีเด้อเราไปกันเด้
โดยสบายดี
อโดยพี่น้องเนาะขอไม้แน่โดยมื้อหน้ามื้อหน้าจะมาเยี่ยมใหม่เด้อ
ขอบใจหลายๆเด้อ โดย
โดยโดยโอ้เอาซอยกันซอยกัน เนาะ โอ้พี่น้องกับสองไอ้น้องซอยกัน อ่า โอ้ซอยกัน ไปเด้อน้องสุเลเด้อ สบายดีเด้อ สบายดีบ่าวเมื่อก่อนเด้อ มื้อหน้าบ่าวจะมาเล่นนำเด้อเห็นบ่ เออ <laughs> สู้ๆเด้อบ่ฮัมเด้อเบิ่งแม่เบิ่งพ่อแล้วใหญ่ขึ้นมาเด้อ เออๆไป <laughs> ไปพี่น้องกันเนาะเพิ่นก็จะได้ขออนุญาตเดินทางก่อนบัดนี้พี่น้องเลย มาเยี่ยมยามอัปเดตเนาะ ทางครอบครัวน้องเวียงคำเนาะหรือว่าทางไอโม พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็มาคืนแรกนอนคืนแรกก็ฝันเห็นน้องเพิ่นพี่น้องมาให้ ห้องใส่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า อ่ะพี่น้องก็มีแต่ทางบุญบอกเพิ่นไว้แล้วมีแต่ว่าบ่ต้องคิดหยังหลายเนาะมีแต่ มัน เอ่อใส่บาตรเนาะแล้วก็ อุทิศส่วนบุญกุศลให้กับผู้ ล่วงลับไปแล้วนั่นคือน้องเวียงคำเพิ่นเนาะสวดมนต์พี่น้องเพื่อแผ่ อ่า ให้กับน้องเพิ่นเนาะ โดยโดยโดย <laughs> อ่าไปซะพี่น้องเนาะลาเพียงเพียงส่ำนี้ก่อนคลิปนี้เนาะพบกันคลิปหน้าเนาะ จั่งใดก็ ฝากเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งเนาะน้องน้อยเพิ่นก็ เป็นตาแพงพี่น้องไอ้น้องชายเพิ่นก็โอ้ยล้างถ้วยล้างบวงใส่พ่อใส่แม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าฝากติดตามรับชมกันครอบครัวนี้สิเป็นจั่งใดต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะงานบุญอีกสามมื้อสิเข้ามา มาว่ากันพี่น้องเอ้ยเนาะไปพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ